สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการประพันธ์เพลงโดยวิธีขยายกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ คุณครูก็ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการประพันธ์เพลงไทย สาม รูปแบบก่อนนะครับ สำหรับการประพันธ์เพลงโดยวิธีขยายนะครับนักเรียน วิธีการนี้ผู้แต่งจะใช้ทำนองเพลงของเดิม ซึ่งมักจะเป็นเพลงในอัตราจังหวะสองชั้นเป็นหลัก เพื่อนำมาแต่งขยายขึ้นอีกเท่า กลายเป็นอัตราจังหวะสามชั้น หรือขยายจากอัตราจังหวะสามชั้น ให้เป็นอัตราจังหวะสี่ชั้นนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงวิธีการในการประพันธ์เพลงโดยวิธีขยายนะครับ เรามาทบทวนเกี่ยวกับห้องเพลงและลูกตกกันก่อนครับ เพราะห้องเพลงและลูกตกเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องรู้จักก่อนที่จะเริ่มการประพันธ์เพลง ไม่ว่าจะเป็นการประพันธ์ในรูปแบบใดนะครับ ห้องเพลง หมายถึง หนึ่งบรรทัดจะกำหนดให้มีเพียง แปด ห้องเพลงเท่านั้นครับ ดังตัวอย่างในภาพเลยครับ ต่อไปนะครับ ลูกตก หมายถึงตัวโน้ตตัวสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในห้องเพลงครับ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ X แทนตัวโน้ตนะครับนักเรียน ส่วนตัว X สีแดงแทนตัวโน้ตซึ่งเป็นลูกตกนั่นเองครับ ในแต่ละห้องเพลงนะครับนักเรียนจะมีลูกตกอยู่ทุกห้องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงการแต่งโดยวิธีขยายทำนองจากอัตราจังหวะสองชั้นเป็นอัตราจังหวะสามชั้นครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้เลย ลูกตกที่หนึ่งห้องที่สี่เปลี่ยนไปตกห้องที่แปด ลูกตกที่สองห้องที่แปด เปลี่ยนไปตกห้องที่สิบหก ลูกตกที่สามห้องที่สิบสองเปลี่ยนไปตกห้องที่ยี่สิบสี่ และลูกตกที่สี่ห้องที่สิบหกเปลี่ยนไปตกห้องที่สามสิบสองครับ การแต่งโดยวิธีขยายทำนองจากอัตราจังหวะสองชั้นเป็นอัตราจังหวะสามชั้นนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างที่คุณครูได้ไปทำมาให้นักเรียนดูนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับนักเรียน ในขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนเห็นไหมครับ ลูกตกที่หนึ่งห้องที่สี่ในสีแดงดังภาพนะครับนักเรียน เปลี่ยนไปตกห้องที่เท่าไหร่ครับ เปลี่ยนไปตกห้องที่แปดนั่นเองครับ ต่อไปในขั้นตอนที่สองนะครับ ลูกตกที่สองห้องที่แปดเปลี่ยนไปตกห้องที่สิบหกดังตัวอย่างในภาพเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามลูกตกที่สามห้องที่สิบสองเปลี่ยนไปตกห้องที่ยี่สิบสี่ครับ และขั้นตอนที่สี่นะครับ ลูกตกที่สี่ห้องที่สิบหกเปลี่ยนไปตกห้องที่สามสิบสองครับ นักเรียนเห็นไหมครับ คุณครูก็หมายเหตุไว้แล้วนะครับ x แทนตัวโน้ต ส่วนตัว x สีแดงนักเรียนเห็นไหมครับ แทนตัวโน้ตซึ่งเป็นลูกตกนั่นเองครับ ตัวอย่างการประพันธ์โดยวิธีขยายครับ นำตัวอย่างการประพันธ์โดยวิธีขยายจากเพลงสามเศร้าท่อนหนึ่งอัตราจังหวะสองชั้นของเดิมมาขยายให้เป็นอัตราจังหวะสามชั้นนั่นเองครับ วันนี้คุณครูก็มีโน้ตเพลงสามเศร้าสองชั้นมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนดูตามภาพไปเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังนะครับนักเรียน ลาโดโดโด เรโดโดโดเรเรเรมีเรโดลาโดเรมีซอนมีเรเรเรโดโดโดลาซอนโดเรมีซอนมีเรโด จบกันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูลูกตกกันนะครับโน้ตเพลงสามเศร้าสองชั้นบรรทัดที่หนึ่งนะครับนักเรียน ลูกตกที่หนึ่งห้องที่สี่ตกเสียงอะไรครับนักเรียนดูตามภาพเลยนะครับ ตกเสียงโดนั่นเองครับและลูกตกที่สองห้องที่แปดตกเสียงเรครับ ต่อไปเรามาดูบรรทัดที่สองกันนะครับนักเรียน ลูกตกที่สามห้องที่สิบสองตกเสียงลา และลูกตกที่สี่ห้องที่สิบหกตกเสียงโดนั่นเองครับ เมื่อแต่งขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้น ลูกตกจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ โดยตำแหน่งของลูกตกจะขยายจังหวะมากขึ้นอีกหนึ่งเท่านั่นเองครับนักเรียน ลูกตกที่หนึ่งห้องที่สี่เสียงโด ตกห้องที่แปด ลูกตกที่สองห้องที่แปดเสียงเร ตกห้องที่สิบหก ลูกตกที่สามห้องที่สิบสองเสียงลา ตกห้องที่ยี่สิบสี่ และลูกตกที่สี่ห้องที่สิบหกเสียงโด ตกห้องที่สามสิบสองครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตำแหน่งลูกตกเพลงสามเส้าสองชั้นท่อนที่หนึ่งนะครับ เมื่อขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้นแล้วนะครับนักเรียน ลูกตกที่หนึ่งเสียงโดห้องที่สี่เปลี่ยนไปตกห้องที่แปดนักเรียนเห็นไหมครับ ดูภาพตามประกอบไปเลยนะครับ ลูกตกที่สองเสียงเรจากห้องที่แปดเปลี่ยนไปตกห้องที่สิบหกนั่นเองครับ ลูกตกที่สามเสียงลาห้องที่สิบสองเปลี่ยนไปตกห้องที่ยี่สิบสี่ และลูกตกที่สี่เสียงโดห้องที่สิบหกเปลี่ยนไปตกห้องที่สามสิบสองนั่นเองครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีขยายเพลงสามเส้าสองชั้นท่อนหนึ่งขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้นนะครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ในระหว่างนี้นักเรียนก็ดูภาพประกอบและดูลูกตกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตามไปด้วยนะครับ ลาโดโดโด เรโดโดโดฟาซอลลาโดเรโดเรเรเรโดมีมีมีซอนเรเรเรโดโดโดลาลาซอนซอนซอนลาลาลาโดโดโดเรโดเรมีเรมีฟาซอนฟาลาซอนฟาซอนฟามีเรโดลาซอนมีราซอนมีเรซอนมีเรโดมีเรโดลาลาซอนมีซอนมีเรโดโดโดเรเรเรมีซอนลาซอนมีมีมีเรเรเรโด จบกันไปแล้วนะครับนักเรียนสำหรับตัวอย่างการประพันธ์เพลงไทยโดยวิธีขยายเพลงสามเส้าสองชั้นท่อนหนึ่งกลายเป็นอัตราจังหวะสามชั้นครับ นักเรียนคนใดมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมครับ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าเข้าใจแล้วคุณครูก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันคาบหน้านะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ